สวัสดีนะครับ เอฟ ซี พี่พจน์ทุกคนนะครับผมตองไข่สะเทือนนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับบ้านพี่อนุรักษ์เดี๋ยวดูนะครับชุดนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทจะเขย่าหลังคาที่ร้อยเอ็ดได้ ขนาดไหนเดี๋ยว เข้าไปติดตามฟังกันนะครับผมขอบคุณครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับ ติดตั้งกันเสร็จนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมบ้านพี่อนุรักษ์นะครับวันนี้ชุด หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับได้ตู้เสียงกลาง สิบสอง นิ้วสองใบนะครับเบสสิบห้านิ้วนะครับสองใบนะครับผมห้าร้อยวัตต์นะครับกลางแปดร้อยวัตต์นะครับตัวนี้แล้วก็จะได้ power นะครับ อ่าหนึ่งตัวนะครับ ดันเบสข้างหนึ่งดันกลางข้างหนึ่งนะครับแล้วก็มีปรีคอร์สบลูทูธได้นะครับตัวนี้นะครับชุดนี้นะครับได้แค่นี้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทพร้อมเปิดเหมือนกันนะครับแต่พี่อนุรักษ์เพิ่ม rack ตัวนี้นะครับเก้าร้อยบาทแล้วก็มิกเซอร์ตัวนี้นะครับ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันนะลดราคากันอีกทีหนึ่งหน้าบ้านนะครับผมแถมไมค์สายให้อีกหนึ่งตัวนะครับผมด้านหลังของผมก็จะเป็น Speakon หมดนะครับลูกค้าเพจใช้เพจเหล็กนะครับผมนะครับเสาตั้งเหล็ก อ่าแล้วก็หูจับเหล็กนะครับของเราเป็นหูจับเหล็กนะครับด้านข้างนะครับผมแล้วก็จะมีตัวอ่า ลูกยางให้นะครับตั้งบนตู้ได้นะครับถ้าเราไม่ตั้งเสานะครับผมโอเคเดี๋ยวถามพี่อนุรักษ์เสียงสุขใจนะครับพี่
ครับผมได้สุดยอดเลยครับผม
โอเคขอบคุณครับพี่เขาเป็นนักปั่นนักวิ่งนะครับสี่สิบสองกิโลอายุห้าสิบกว่ายังได้ถ้วยเต็มบ้านนะครับลูกค้าเดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับนั่นคือถ้วยรางวัลทั้งนั้นเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงนะครับไกลๆกันนะครับ โอเคนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเราด้วยนะครับขอบคุณครับ